เอาละครับ คลิปนี้วันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ พระจันทร์ เสวยฤกษ์บุ บุพา คาดนะครับ เป็น มัทโนฤกษ์นะครับแล้วก็เป็นนี้เป็นวันอาทิตย์ขึ้นเก้าค่ำ เดือนสิบนะครับแต่ถ้าปฏิทินสากลก็จะเป็นอ่า ปฏิทินปฏิทินหลวงก็จะเป็น สิบค่ำนะครับแต่ของอาจารย์นี่ เป็นปฏิทินที่เขาอิงองศาดวงดาวนะครับแล้วก็วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่อง ไอ้วันที่ยี่สิบแปด คืนวันที่ยี่สิบแปดตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหกที่จะถึงเดือนหน้าเนี่ยฮะ มันจะเกิดเขาเรียกจันทรุปาคาไอ้ไอ้ไอ้พวกจันทรุปาคาสุริยุปาคาเนี่ยถ้าท่านสังเกตดูนะครับถ้า นัก คนที่เรียนโหราศาสตร์นะแต่ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เนี่ย จะจะไม่ไม่ ไม่รู้นอกจากว่า เขาประกาศขึ้นมานะครับตั้งสมาคมดาราศาสตร์ก็ดีหรือพวกนักโหราศาสตร์หรืออะไรพวกนี้เขามาบอกก็ดีท่านก็จะรู้ว่าอ๋อมันจะเกิดสุริยุปราคาจันทรุปราคาบางครั้งก็มองเห็นได้ที่ประเทศไทยบางครั้งก็มองเห็นไม่ได้ที่ประเทศไทยแต่วันที่ยี่สิบแปดตุลาเนี่ยมองเห็นได้นะครับแต่เวลามันเป็นเวลาตีสามนะครับคืนตีสามจุดสองสามก็ถ้าคือถ้าเป็นแบบสากลเขาบอกวันที่ยี่สิบเก้าแต่จริงๆไม่ใช่ยังเป็นคืนวันที่ยี่สิบแปดอยู่นะครับนะฮะแล้วก็พอหลังจากเกิดคาดเนี่ยนะครับวันที่หนึ่งตุลาเขาก็จะย้ายไปเข้าราศีมิน นะครับ ราหูจะย้ายไปอยู่ราศีมินคราวนี้ราหูเนี่ยมันมันเป็นดาวไหม ไม่ใช่ครับมันเกิดจากอ่าเกิดจากการเกิดคาดขึ้นแต่ในทางโหราศาสตร์นะครับ เขาถือว่าสำคัญมากนะครับดาวตัวนี้นะครับมีความสำคัญเพราะมัน เปรียบกันไว้เยอะนะครับโดยเฉพาะมันเป็นชื่อดาวทำลาย นะครับทำลายก็เขาเปรียบว่า คนเนี่ยเป็นต้นไม้นะครับคนเนี่ยเป็นต้นไม้ใหญ่ มีรากมีใบมีอะไรแล้วแต่ราหูนี่มันกินจนตายเลยนะฮะ นะครับเขาเปรียบไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกว่าราหูจอมทำลายแล้วราหูยังมีฉายาเจ้า เขาเรียก เจ้าแห่งภัยพิบัติเจ้าแห่งภัยพิบัติก็คือคราวที่แล้วเนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละฮะแล้วก่อนที่มันจะเดินออกมาเนี่ย ปีที่เกิดสึนามิเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยมันมาแบบนี้เลยฮะแล้วก็มันจะออกมานี่เกิดสึนามิพอมันพอเกิดสึนามิปั๊บมันก็เดินออกมานี่เหมือนคราวนี้แหละครับเนี่ยมันกำลังใกล้จะเดินออกมานี่แล้วในวันที่ อ่า นะครับในวันที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง สำรวจ แล้วก็ดู นะครับเอาใจใส่เพราะมันเป็นเจ้าแห่งภัยพิบัติในปีที่เกิดพายุ ทางใต้สูญเสียหายเยอะนะครับที่แหลมตะลุมพุกมันร่วมกับพระอังคารอยู่ที่นี่ในปีรู้สึกจะเป็นสองพันห้าร้อยห้านะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะเพราะฉะนั้นหลังจากที่มันเกิดจันทรุปราคาเนี่ย นะครับพอ มันเกิดปั๊บ ตามปฏิทินสากลนะฮะถ้าท่านมีอะไรข้องใจสงสัยก็ อาจจะไปถามสมาคมดาราศาสตร์ดูก็ได้นะครับ นะแล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกายนฮะเห็นไหมฮะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนอ่าวันที่วันที่สามสิบเอ็ดตุลานะฮะนะครับ คือจริงๆสามสิบตุลามันเริ่มมันเริ่มออกมานี่แล้ว พอเราเอาซะตรงๆเลยก็คือวันที่ สามสิบเอ็ดตุลามันจะมาอยู่นี่นะฮะ นะครับนี่เป็นนี่เป็นข้อมูลจริงนะครับข้อมูลจริงเลยนะครับที่ ปฏิทินโหราศาสตร์ของอาจารย์ สุวิทย์เนี่ย นะครับเป็นนักคำนวณนะครับแล้วก็ท่านเป็นโหราจารย์ที่ที่เชื่อถือได้นะครับเป็นรุ่นพี่ของอาจารย์จารุเกียรตินี่เองนะครับเพราะฉะนั้นท่านมีโปรแกรมพวกนี้ท่านสามารถทำ รายละเอียดพวกนี้แล้วก็ของท่าน แม่นยำมากนะครับเพราะว่าเคยทดสอบ ลัคนาผู้หญิงอยู่ตรงนี้ลูกสาวคนเล็กของอาจารย์นะที่เรียนอยู่ประเทศอังกฤษพอพระราหู เข้านี่ปั๊บอาจารย์บอกว่าจะมีผู้ชายเป็นคนต่างชาตินะครับ มาทักเธอที่ที่ทำงานที่เธอทำอยู่ที่ประเทศอังกฤษตอนเรียนอยู่นะครับเรียนอยู่ปรากฏว่ามาตรงเป๊ะนะฮะในวันที่ยี่สิบ ยี่รับปริญญาตอนวันที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมพอวันที่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าเนี่ย นะครับเข้ามามาทันทีเลยนะครับแล้วตอนทุกวันนี้ก็ยังรู้จักสนิทสนมกันอยู่นะครับจะพัฒนาขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นปฏิทินต้องให้ตรงนะฮะรับประกันคุณภาพเลยนะครับนี่เป็นนี่เป็นดาวจรนะฮะดาวจรของคืนวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็นี่นาวาง นี่ตรียางนะฮะอาจารย์ทำให้ดูหมดนะครับแล้วลักษณะการเกิดคราสของเขาเนี่ยเกิดตอนตีสามสองสามเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่สิบองศาห้าสิบเจ็ดลิดานี่คือพระอาทิตย์ดวงนี้นะฮะ นี่ฮะเนี่ย แล้วก็พระจันทร์ สิบจุดห้าเจ็ด อย่างเงี้ยมันถึงจะถูกถูกต้องเพราะว่าการเกิดอาจันทรุปราคาเนี่ยมันก็คือโลกเข้าไปบังบังพระอาทิตย์ที่จะส่ง ส่งส่งแสงมาให้พระจันทร์ก็เราก็เห็นว่าพระจันทร์ถูกบังนะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าหากว่าพระพระพระจันทร์เนี่ยนะฮะ มาอยู่ที่นี่ พระจันทร์มาอยู่ที่นี่นะครับเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ถูกบังนะมันสลับกันหรือว่าพระอาทิตย์อยู่มันจะสลับกันอยู่นะฮะถ้าเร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 าสังเกตดูก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับเราเอา ส้มมาลูกหนึ่งแล้วเอาไปฉายส่งแล้วก็ ทางนี้เป็นอ่าพระอาทิตย์ก็ได้พระจันทร์พระอาทิตย์ก็ได้พระจันทร์ก็ได้มันจะมีการเห็นเห็นการบังมันอยู่มันมันเหมือนปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่มันทำไมมันมีอิทธิพลนะอาจารย์อธิบายสักนิดหนึ่งทำไมมันมีอิทธิพลต่อมนุษย์นะครับ นะ คือ ลำพังพระอาทิตย์กับพระจันทร์ในตำราโหราศาสตร์เก่าๆโบราณครูครูท่านย้ำไว้นักหนาเลยถ้าวันวันที่พระจันทร์ดับก็คือข้างแรม นะครับ ไม่เห็นเราจะไม่เห็นพระจันทร์นะครับในวันข้างแรมและว่าไอ้วันที่มันดับเนี่ย มันไปตรงกับดวงชะตาใครลัคนาใครหรือขณะคนเกิดคนคลอดลูกเกิดในวันนั้นนะครับนะฮะถ้าตรงเป๊ะเลยก็อาจจะเด็กเสียในวันนั้นเลยถ้าหากว่ามันยังไม่ตรงก็อาจจะอยู่ไปสักระยะหนึ่งนะครับในในในลักษณะของ องศาของมันนะครับก็จะเสียชีวิตหรือหรือมีเหตุอันเป็นไปอย่างอื่นหรือจะ เป็นบางคนเห็นไหมฮะ ที่โรคหัวใจรั่วอะไรพวกนี้นะครับ นะหรือว่ามีบางตำรา อาจารย์ไปพบนะครับหมอหมอจะต้องรักษาชีวิตแม่ไว้โดยการหักแขนเด็กเอาอะไรพวกนี้ก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นทำไปเล่นไปนะครับเพราะฉะนั้นวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเขามีมีมีหลักบันทึกไว้ให้ให้เห็นอย่างแน่นอนและชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต้องจำเอาไว้นะครับแล้วคราวนี้ที่มาพูดเนี่ยวันนี้ก็คือ ถ้ามันเกิดจันทรุปาคาเพราะมันก็มีพิษสงเหมือนสุริยุปาคาเหมือนกันนะครับถ้ามันเกิดจันทรุปาคาเนี่ยเราก็ต้องดูว่า องศาที่เขาเกิดอยู่เนี่ย ไปตรงกับลัคนาใคร ลัคนาคือตัวเรานั่นเองนะครับถ้าไปตรงกับลัคนาเราตรงเป๊ะเลยนะฮะ ก็หมายความว่ามันตัดชีวิตตัดเขาเรียกคาดแปลว่าตัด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 ชีวิตได้เลยนะฮะเอาถึงตาย นะครับนะฮะจะตายด้วยเหตุการณ์ใดเช่นถูกฆ่าตายแล้วขึ้นอยู่กับพื้นดวงของเราด้วยนะครับแล้วยิ่งถ้าฆ่าใครที่เกิด ปีที่เกิดเกิดคาด นะฮะปีที่เกิดเกิดคาดเนี่ยปฏิทินคาดมันจะบอกไว้นะครับมันจะบอกเอาไว้เพราะนั้นถ้าใครใคร ไม่รู้เนี่ย นะฮะก็ต้องผูกดวงตัวเองขึ้นมาในวันที่เกิด ลองแวะแวะเนี่ยมีคาดไหมเพราะว่าพวกนี้เป็นสื่อที่ไวมากนะครับถ้ามีคาดเนี่ยนะครับเวลาที่มันเกิดคาดเนี่ยมันมันถ้าเกิดไปตรงกับมันเข้าหรืออ่าลักษณะใกล้เคียง นะเช่นเขาเกิดอย่างเขาเกิดสิบสิบองศาห้าสิบเจ็ดลิดาเนี่ยมันบวกลบอย่างละบวกสามลบสามนะครับถ้าหากว่า เลยจากนั้นไปก็ค่อยชั่วนะครับ เลยจากนั้นไปค่อยชั่วแต่ถ้าตรงเป๊ะเลยอย่างนี้นะครับ สิบจุดห้าเจ็ด นี่ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับนะเพราะฉะนั้นถึงหรือว่าหากว่า วิบัติได้เพราะฉะนั้นตอนที่มันเกิดลองไปลองไปเช็คดูสิครับว่าจริงไหมในปี สองพันห้าร้อยห้า ที่มันเกิด พายุแห่เลียดหรืออะไรเนี่ยที่แหลมตะลุมพุกเนี่ยนะครับมันเกิดคาดอย่างนี้แหละแล้วพระอังคารเข้าไปร่วมถ้าพระอังคารเข้าไปร่วมนี่มัน พายุ อันนี้วันนี้ที่วันนี้ที่วันนี้วัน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 เนี้ยที่ที่ประเทศไทยเรา มีฝนตกมากๆเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับพระอังคารหรือพระอังคารอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ในราศีกันพระอังคารจรนะนี่นี่เป็นดวงจรนะครับท่านท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันเกิดคาดเนี่ย นะครับเราต้องดูลัคนาของเรา ถ้าไม่ตรงไม่ต้องไปสนใจฮะไม่ตรงไม่ต้องกลัวไม่ห่างไปเป็น อูสิบองศาอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตกใจไม่ไม่เกี่ยวเลยแต่ถ้าหากว่าตรงตามนี้นะครับนะครับบวกห้าลบห้านะฮะคือก่อนก่อนถึงแล้วก็เลยออกไป นะครับมันจะเกิดพิษสงขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วพิษสงของมันเนี่ยจะอยู่ไป สามถึงหกเดือนได้นะครับเพราะบางคนเนี่ย ผมเคยเคยเคยอาจารย์เคยสังเกตดู นะครับ เตือนแล้วนะฮะเตือนแล้วว่ามันเกิดอย่างนี้แต่เกิดเกี่ยวกับบริวารแล้วก็ลูกๆปรากฏว่าแกก็แกจะ <laughs> ไม่ค่อยเชื่อนะฮะผลที่สุดลูกน้องเนี่ยจับได้ว่าลูกน้อง ทำงานมาเป็นสิบกว่าปียักยอกเงินโดยการที่ว่าพวกฝ่ายบัญชี โดยที่โดยที่มารู้ทีหลังแล้วคราวนี้พอมารู้เสร็จไปแจ้งตำรวจแต่บังเอิญว่าเขาทำงานมานานก็เอ็นดูสงสารนะครับจะไม่เอาเรื่องแต่ผลสุดท้ายมันไปฟ้องศาลแรงงานว่าให้มันออกแล้วไม่ให้อะไรมันเลย เสียเงินเป็นหลายแสนนะครับนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้นะต้องระวังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าไม่ใช่ลัคนาถ้าเป็นดาวอะไรในดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานเรื่องลูกๆเรื่อง อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องดูว่าถ้ามันไปอยู่ในนี้ รับแสงคาดเนี่ยรับประกันได้ว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่า เคยมีลูกศิษย์เมื่อปีที่มันมันเกิดที่ปีที่มันเกิดที่เนี่ย นะครับ อาจารย์บอกว่าลูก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 น้อง คุณต้องให้ระวัง นะเพราะลัคนาเขาอยู่ในเรือนนี้เป็นเรือนปุตตะ นะครับปรากฏว่า มันยิงตัวตายเลยที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับยิงตัวตายรู้สึกจะเป็นช่วงของไอ้โควิดนี่แหละนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ได้นะฮะเราต้องพยายามตรวจสอบดูอย่าเห็นเป็นเรื่อง ไม่สำคัญ นะครับเพราะคนที่เสียชีวิตเพราะไอ้เรื่องเหตุการณ์แบบนี้นะครับมันมันแบบว่าถ้ามันเกิดปั๊บมันรวดเร็วเกินฮะที่เราไม่สามารถจะไปแก้ไขหรือไปตั้งตัวกับมันได้เลยนะครับนะฮะเพราะว่า การการที่พระพระ พระราหูมีอำนาจได้สามารถทำอะไรได้เนี่ยมันเกิดจากพระอาทิตย์ซึ่งเปรียบเปรียบเหมือนพระราชาเป็นเจ้านายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะครับไม่มีกำลังที่จะต้านพระราหูพระจันทร์เป็นพระราชินีเขาเปรียบนะฮะนี่ความเปรียบนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ผมเอาเรื่องนั้นมาพูดเปรียบเทียบนะฮะว่าเป็นพระราชินีนะครับพอถูกบังเนี่ยก็หมดกำลังที่จะต้านพระราหูพระราหูก็มีอำนาจที่จะรังแกที่จะทำอะไรทำชั่วทำเลวได้ตามตามคำอธิบายของครูบาอาจารย์โบราณนะครับและถามว่าเป็นจริงไหมจริงครับ <laughs> นะครับใครไม่เชื่อก็สักวันหนึ่งนะครับนะท่านอาจจะโดนก็ได้นะครับและถ้าโดนนะครับมันมันไม่มีทางแก้ไขทันได้ทันทีเลยเพราะว่ามันเกิดปั๊บ นะครับเราเสียเปรียบทันทีเลยเพราะว่ามันเป็นฝ่ายที่จะเอาเปรียบเราไม่ใช่เราเอาเปรียบมันนะครับยกเว้นถ้าเกิดว่ามันบางคนเนี่ยมีดาวดาวเขาเรียกดาวป้องกัน ดาวป้องกันขณะที่มันเกิดที่ท่านดูนะฮะพระพฤหัสอยู่ แต่พฤหัสนะถอยหลังนี่ผมใส่คำว่าเลีย เลียแปลว่าถอยหลังถอยมาไหนฮะนะครับ อ่า ในวันที่อ๋อนี่ฮะ ถอยมาอยู่นี่ นะครับ อ๋ออันนี้อันนี้ตียางนะฮะ อ่า ลืมใส่พระพุทธเดี๋ยวผมเปิดดูสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า อ๋อถอยมาอยู่นี่ฮะถอยมาอยู่ราศีกัน นะเห็นไหมฮะไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆเพราะฉะนั้นแต่ถ้าอยู่ที่นี่แล้วก็ท่าน ท่านเดินปกติไม่ถอยหลังนะฮะพระพุทธเดินปกตินั่นแหละเขาช่วยได้แต่ถ้าถอยไปอย่างนี้นะครับมาอยู่ที่ราศีกันเดี๋ยวเขียนสักหน่อยนะฮะ ที่ราศีกัน นะ ไอ้คำว่าดวงนาวานี่ก็คือองศาของมันฮะไม่ พวกพวกเราต้องพยายามนะเพราะถ้าดูดวงแบบนี้อย่างเดียวเขาเรียกอีแปะเชื่อถือไม่ได้นะฮะยังไม่แม่นไม่ชัวร์ไอ้นี่ฮะต้องดูประกอบนี่นะครับเพราะฉะนั้นท่านดูประกอบอย่างนี้เราก็จะ สบายใจนะครับเชื่อถือได้เพราะวันที่วันที่ผู้ผู้ชาย ต่างชาติเนี่ยมาทัก ลูกสาวคนเล็กความจริงก็ไม่ไม่ใช่ลูกสาวอาจารย์ตรงๆนะเป็นลูกศิษย์แต่รักเหมือนลูกสาวเลยนะฮะ ตรงนี้ตรงเป๊ะเลยฮะแล้วมันก็โผล่มาจริงๆบอกไม่ต้องไปเดินหาเราผู้ชายผู้หญิงบางคนต้องไปเดินหาผู้ชายต้อง โพสต์นู่นโพสต์นี่ให้เพื่อให้ผู้ชายเข้ามาหาแต่นี่ไม่ต้องมันมาของมันเองตามดวงตามดาวเลยนะ นี่แหละคือหลักโหราศาสตร์ไม่ใช่ไม่ใช่หลักที่หลักมนุษย์ใช้มนุษย์ใช้ก็คือเออ อ่า อะไรนะ อ่า กินข้าวคนเดียวไม่มีความสุขมากินกับน้องอะไรก็ไม่รู้นะสารพัดที่จะช่วยเชิญชวนอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะแล้วยิ่งโหราศาสตร์ไทยเราเรื่องคู่ครองเนี่ยอาจารย์จะบอกให้เลยไม่มีทางที่จะดูได้ คู่ให้มันถูกต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะเพราะสังเกตดูมีดาราอยู่ท่านหนึ่งนะครับตั้งแต่รู้สึกว่าสมาคมโหรเนี่ยเคยออกทีวีแล้วก็ ดูดวงเธอว่าจะมีปัญหาเรื่องกับชายคนรักของเธอต้องกี่ปีแล้วก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นมันทำไมถึงแก้ไม่ได้รู้ไหมฮะ นิสัยสันดานคนเรามันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ใช่ธาตุเขาดูคนทางโหราศาสตร์จีนเขาใช้ธาตุดูมันถึงได้ถูกต้องนะครับเพราะอาจารย์เนี่ยแหละเป็นคนเป็นคนที่เรียนทางนี้มามามากทีเดียวนะครับกับท่านอาจารย์หยางพอเรียนทางนี้มาเราจะรู้เลยนะครับว่าเนี่ยถ้าคนมันไม่ตรงกันนะมันศีลมันไม่ตรงกันศีลไม่เสมอไม่ตรงกันอะไรพวกนี้อย่าได้ไปยุ่งกันเลยมันไม่มีทางอยู่ได้นะฮะนั่นเห็นไหมหย่ากันอยู่กับพอเลี้ยงลูกว่างั้นนะฮะจริงๆก็ไม่รอดอยู่นะฮะอย่างไงก็ไปไม่รอดนะครับเพราะนั้น แล้วก็มีหลายๆคู่นะฮะจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนักโหราศาสตร์ไทยต้องระวังนะครับไอการที่ไปดูคู่เขาเนี่ยแล้วท่านไม่ได้ดูศีลธาตุเขานะฮะรับประกันคุณภาพเลยคู่สมพงษ์ศีลธาตุศีลเสมอกันนะครับแล้วดูเกิดอะไรต่างๆเนี่ยมีผลของการที่จะต้องทำให้ คนเราเนี่ยหย่าร้างกันนะครับชีวิตเดินเดินไปถึงโอเคคุณจะไปอยู่ด้วยกันมีความสุขอยู่สักพักเดี๋ยวคุณก็ต้องแตกแยกนะครับนะฮะมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เราดูดวงเราใช้ระบบให้มันดีๆเนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะอย่างเงี้ย พอเข้าปั๊บ สองวันแรกเลยอาจารย์ให้ถามเลยว่า มันเกิดปีอะไร เดือนอะไรเพราะถ้าปีเดือนไม่ เดือนมันคือฤดูเกิดปีคือนักษัตรอะไรถ้าไม่ตรงไม่ตรงอาจารย์จะบอกเลยว่าไม่ต้องไปคบเสียเวลามันไปไม่ได้แต่นี่ตรงฮะ ตรงเลยฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็บอกคบไปดูกันไปคุยกันไปแล้วมันพัฒนาดีขึ้นเนี่ยเขาจะรายงานให้อาจารย์ทราบเพราะอาจารย์จะคอยเก็บข้อมูลไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะเป็นนักโหราศาสตร์เป็นนักพยากรณ์เป็นเรียนทำด้านนี้อย่าเที่ยว ปล่อยปละละเลยมันจะเสียหายนะครับเหมือนอย่างเรื่องนี้ท่านจำไว้ถ้าหากว่าดาวเกี่ยวกับเรื่องอะไรในดวงชะตาท่านแล้วเข้าไปอยู่ในองศาของมันองศาของไม่จำเป็นต้องตรงนะฮะเนี่ยอย่างเนี้ยอ่า อ่าของประเทศไทยเนี่ยพระอาทิตย์โดน พระเสาร์พระพุธพระอังคาร มีส่วนเข้าไปโดนนะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันคาดเนี่ยดวงเมืองไทยอยู่ที่นี่ลัคนาดวงเมืองไทยอยู่ที่นี่นะครับลัคนาดวงเมืองไทยอยู่ที่นี่ท่านจำไว้นะแต่ลัคนาของดวงเมืองไทยเนี่ย ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ใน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 นี้นะฮะในในในดวงนาวางนะฮะเพราะเราต้องดูดวงนาวางเพื่อที่จะรู้ว่ามันมันอยู่ตรงตรงไหนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นสำคัญมากที่สุดก็คือเราจะต้องพยายาม ตรวจสอบดูถ้าหากว่าไอ้พวกเนี้ย เข้าไปตรงเนี่ยเนี่ยอันตรายถึงอันนี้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 นะครับอันนี้ก็พระอังคารนี่ก็ ของดวงเมืองอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเขาเขาวางเอาไว้เพื่อที่จะได้ อ่า ดูแล ประเทศนะครับพระอังคารส่วนมากก็เป็นฝ่าย ตำรวจนะครับส่วนพระเสาร์ในฝ่ายทหาร พระอาทิตย์ ฝ่ายผู้ปกครองประเทศนะครับระวังให้ดีกันนะเพราะฉะนั้นการคาดคราวก่อนเนี่ยคราวที่คุณประยุทธ์ยึดประเทศนี่ฮะเกิดที่นี่เกิดที่ ราศีตุลพอเกิดได้ปั๊บ มาเลยคุณประยุทธ์ นะฮะแล้วเป็นไงฮะพากันเหนื่อยใจเลยนะฮะคราวนี้เกิดที่นี่นะฮะ นะ นะครับลัคนาของดวงเมืองอยู่ที่นี่ นะครับอยู่ที่นี่นะอยู่สิบองศา ตรงนี้ฮะ สามหกเก้าสิบองศาจะอยู่ตรงนี้ ตัวตัวตัวพระอาทิตย์เนี่ยเขาจึงได้เรียกว่ามหาอุดหรือบรมอุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการเราสำรวจพวกนี้ให้ดีๆนะฮะสำรวจให้ดีดูให้ดีๆไม่ใช่อะไรเราไม่ต้องไปสนใจบ้านเมืองปล่อยเขาแต่เราสนใจพวกเรากันเองที่บางคนไม่รู้อิโนอิเนนะครับไม่รู้อะไรเลยนะครับโดนเข้าไปเปรี้ยงนะครับเป็นการ อาจจะ เสียใจหรือว่าเสียดายหรือว่า บางคนเรียน จบมาอย่างดีเลยนะครับเหมือนกับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยที่ผม อยู่กับอาจารย์ทองอินนะครับ จบวิชาถ่ายภาพถ่ายอะไรมาจาก ประเทศอังกฤษนะครับเก่งมากนะครับลูกลูกท่านนะฮะลูกท่านผลที่สุดเป็นไงฮะยังไม่ทันได้เอาวิชาความรู้ไปใช้เลยคุณคุณย่าใช้ไปเก็บเงินมั้งเอารถไปลอดใต้สิบล้อ ไม่รู้ตายเลยนะครับคอขาดเลยหรือเปล่านั้นนะครับที่นครปฐมเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคนเราบางทีต้องดูนะฮะไม่ใช่อะไรเพราะเรื่องเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เป็นเรื่องที่ป้องกันหรือว่า รู้ไว้เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุร้ายนะฮะตั้งเช่นถ้าวันนั้น เขารู้ตัวอย่างนั้นนะหรือเรารู้ตัวอย่างนั้นไม่ออกไปเสีย นะครับมันก็ไม่เกิดเพราะเขาจะเล่นงานที่เรื่องเดินทางรถนะครับเอาล่ะครับวันนี้คลิปนี้หวังว่าคงจะให้ความรู้ในเรื่องไอ้เกิดคราสพวกนี้นะฮะจำไว้นะฮะหนึ่ง องศาต้องไปตรงกับมันเช่นลัคนาหรือดาวอื่นๆในดวงเราที่มันเกี่ยวกับหน้าที่อะไรไปดูนะฮะถ้ามันตรงปั๊บมันจะเล่นงานพวกนี้แหละครับเอาล่ะครับสวัสดีครับ